โอ๊ยบิวตบหน้าแม่ทำไมอ่ะ
แม่ทำแบบนี้ทำไมอะคะ
บิว นี่เธอทำอะไรแม่ฉันอะ
แม่ ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันอะทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ แม่พยายามใส่ร้ายหนูมาตลอด หนูถามจริงๆเถอะค่ะแม่ แม่ทำให้หนูกับเบคเข้าใจผิดกันอะแม่มีความสุขมากเหรอคะ
แม่
แม่ทำแบบหนูแบบนี้ไปเพื่ออะไรอะ
เธอจะหาพี่เลี้ยงเด็กมาทำไม เดือนหนึ่งก็เสียเงินตั้งเป็นหมื่น เธอคิดว่าลูกฉันอะหาเงินได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะคะแม่ หนูก็แค่ทำงานทุกอย่างเองคนเดียวไม่ไหว อีกอย่างถ้ามีพี่เลี้ยงเด็กมาช่วยงานหนูก็จะได้เบาลงบ้าง
บิว แม่ก็แค่บอกว่าไม่ต้องหาพี่เลี้ยงเด็กอ่ะ เพราะแม่จะเลี้ยงหลานเอง บิวไม่พอใจบิวก็พูดดีๆสิ ทำไมบิวต้องว่าแม่ทั้งแก่ทั้งสกปรก ไม่อยากให้แม่เลี้ยงหลานด้วยล่ะ เห็นแม่เป็นแบบนี้นะ แม่ก็น้อยใจเป็นนะ
บิว นี่คุณกล้าพูดกับแม่ผมถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เบ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ
บิวนี่คุณหุบปากไปเลยนะ แม่ผมเนี่ยเขาก็เลี้ยงลูกได้ไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นจะต้องไปจ้างคนอื่นมาให้เลี้ยงให้เสียตังค์เลย ของทุกอย่างเนี่ย เราก็หามาให้ ถ้าคุณรังเกียจแม่ผมเนี่ย ไม่อยากให้เขามาดูแลลูกของเราเนี่ย คุณก็โทรเรียกแม่คุณให้มาดูแลเองก็แล้วกัน เป็นไรไหมแม่
บิว ทำไมต้องโยนผ้าทิ้งแบบนี้ด้วยล่ะ แม่ขอโทษ ที่แม่ซักผ้าไม่สะอาดน่ะ เครื่องซักผ้ามันเสีย แม่ก็เลยซักด้วยมือแทน บิวก็ไม่น่าทำกับแม่ถึงขนาดนี้เลยนะ
แม่พูดอะไรอะหนูไปโยนผ้าตอนไหน
บิว นี่ทำไมคุณทำตัวไม่มีมารยาทแบบนี้ แม่ผมเนี่ยเขาซักผ้าเองแล้วมันไม่สะอาดตรงไหนอะฮะถ้าคุณอยากให้ผ้ามันสะอาดทุกซอกทุกมุมเนี่ยคุณก็ไปเรียกช่างมาซ่อมเครื่องซักผ้าสิจะมาเทผ้าทิ้งแบบนี้ทำไมอะ
เบคะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ แล้วอีกอย่างอ่ะ เครื่องซักผ้ามันก็ซ่อมเสร็จตั้งนานแล้วด้วย
ถ้าเครื่องซักผ้าซ่อมเสร็จแล้วทำไมบิวไม่บอกแม่เลยสักคำล่ะ แม่น่ะซักผ้าพวกเนี้ยด้วยมือมาต้อง2 เดือนกว่าแล้วนะ บิวไม่เห็นใจแม่บ้างเลยเหรอ แม่อยู่ที่นี่แม่คงเกะกะสายตาบิวมากเลยสินะ ถ้างั้นแม่เป็นฝ่ายออกไปจากบ้านหลังนี้ก็ได้
แม่ แม่ บิว เดี๋ยวผมจะกลับมาจัดการกับคุณที่หลัง แม่ แม่ แม่ครับ ที่บิวพูดมานี่เป็นความจริงเหรอครับ
คือว่าแม่ เธอเป็นคนนอกแท้ๆกล้าดียังไงมาทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก เธอรีบเก็บเสื้อผ้าและไสหัวออกไปจากบ้านหลังนี้เลยไปนะ ฉันจะหาคนที่สวยกว่า และเด็กกว่าแกมาเป็นสะใภ้แทนแกเอง
นี่แม่กล้าไล่ฉันออกจากบ้านแบบนี้เลยเหรอ ตลอดหลายปีที่ฉันแต่งงานกับเบมา แม่ทั้งโขกสับฉันรังแกฉันไม่เคยหยุด แม่ไม่คิดบ้างเหรอว่าฉันก็เป็นลูกคนหนึ่งอะที่พ่อแม่ประคบประหงมมาอย่างดีเหมือนกันอะถ้ามีคนมาทำแบบนี้กับลูกแม่บ้างอะแม่จะมีความสุขไหม
นี่แก
นี่บิว คุณยังเห็นผมอยู่ในสายตาหรือเปล่าเนี่ยถึงใส่ร้ายแม่ผมไม่หยุดไม่หย่อนแบบเนี้ย
<laughs> ไม่ว่าเธอจะพูดยังไง เบเขาก็ต้องเข้าข้างฉันคนที่เป็นแม่อยู่แล้วคนนอกอย่างแก ไม่มีทางทำให้ครอบครัวฉันแตกคอกันได้หรอก
เบ คุณคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ
ใช่ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัวผมอีกแล้ว สายเลือดเนี่ยตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด ผมจะพูดอะไรให้ชัดๆนะถ้าให้เลือกระหว่างคุณกับแม่เนี่ยผมเลือกแม่ ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยผมหาใหม่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะ เฮ้ย
นี่ เธอกล้าตบหน้าลูกใช่เหรอ
ตบเนี่ยสำหรับค่าเสียเวลาที่ฉันแต่งงานกับคุณมาหลายปีพวกคุณสองคนใช้แรงงานฉันไม่เคยหยุดหย่อน แต่ฉันไม่เคยได้รับความดีความชอบนั้นเลย ทั้งการโขกสับทั้งการใส่ร้าย ฉันทนมาตลอดแต่ครั้งนี้ฉันไม่ทนแล้ว แล้วคนที่ต้องออกจากบ้านหลังเนี้ยก็คือพวกคุณสองคน ไม่ใช่ฉัน
ทำไมฉันกับลูกจะต้องออกไปด้วยที่นี่มันก็บ้านของพวกฉัน
บ้านหลังเนี้ยพ่อแม่ฉันเป็นคนซื้อให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน ของที่กินเสื้อผ้าที่คุณใส่เนี่ยฉันก็ล้วนเป็นคนซื้อ ตอนที่เราเป็นสามีภรรยากันฉันก็ไม่อยากจะพูดเพราะกลัวว่าพวกคุณเนี่ยจะรู้สึกแย่ฉันก็เลยทนมาตลอด แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเชิญพวกคุณสองคนออกไปจากบ้านหลังนี้ด้วยค่ะ
คือผม
ออกไป ฉันบอกให้ออกไปไง ออกไปดิ